แอลมาดูคันนี้ดิ เครื่องเสียงจัดเต็มระบบ power amp 3 ตัวแหลมตัวหนึ่งกลางตัวหนึ่งเบสตัวหนึ่งดู 12 นิ้ว แม่เหล็ก 2 ชั้น ตัวอะคริลิก built-in ให้แบบนี้นะครับ มีพัดลมระบายความร้อนด้วยกลางแหลมครบ นี่ตามทางสุดยอดนะ เปิดได้ทั้งคืนเลยนะครับ มีแอร์แยกตอนหลังด้วยทำให้มันเย็นๆ สบายๆ นะ ดูเบาะ เบาะเป็นเบาะหนังสีดำ เป็นหนังลู่นะพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction cruise control entertainment บลูทูธจัดเต็มให้แบบนี้เลยนะครับ เลขไมล์90,000 กิโล บูทหน้าน้ำมันคอนโซล เนียนๆไร้ริ้วรอย user หนึ่งช่องตรงกลางนะครับ จอเป็น Android built-in ให้เรียบร้อยแล้ว Air Dual แยกซ้ายขวาปีปรับแต่งเสียงดูหัวเกียร์ไทเทเนียม และภายนอกคันนี้ได้เป็นสีดำมาด้วยเงาฉ่ำแบบนี้ปี 2017 รุ่นพิเศษ Sport Tech ท็อปสุด ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มี Daytime Running Light ให้ด้วยนะครับ กระจังหน้าโครเมียมดูโลโก้นิสสันตรงกลางสีแดงหล่อสปอร์ตสุดๆ ตัดกับตัวรถตัดหมอกมาให้คู่หนึ่งล้อแม็ก 18 นิ้ว Cosmic ลายนี้กิกี้ดีไซน์ด้วยนะครับ ยางปี 23 ใหม่ๆเลย กระจกมองข้างโครเมียมมีไฟเลี้ยว LED กันสาดครบ มือเปิดโครเมียมกุญแจ keyless ระบบ บันไดขึ้นลงซ้ายขวา ระบบห้ามเบรกได้มาดิสคู่หน้า ข้างหลังเป็น drum ฝาท้ายอยู่ครบหมดเต็มเลเวล มีกล้องมองหลังด้วยนะโลโก้นิสสันตรงกลางนะครับ นี่ Sportech กันชนเสริมท้าย มี roll bar ให้ด้วย ส่วนที่ห้องเครื่องคันนี้นะครับ จัดว่าเนียนสุดน็อตฝากระโปรงแก้มซ้ายขวาไม่มีขยับคานเดิมๆ อุปกรณ์ส่วนควบทุกอย่างที่เป็นพลาสติกพร้อมใช้งานสุดเลยรอยอาร์คห้างอยู่ครบทุกจุดทุกตำแหน่งเครื่องแห้งๆแบบนี้ ปั๊มเบรก ABS แบตเตอรี่ FB ผ่อน 7,000 ตลอดอายุสัญญาได้เครื่องเสียงไปด้วยนะครับ แล้วก็รถคุณภาพดีๆ ออปชั่นเต็มๆ แบบนี้ 369,000